สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกมเมอร์เทนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอกราบท่านผู้ชมกราบขอโทษนะครับ พอดีว่ารหัสเก่าผมอ่ะ มันใช้คนจริงอ่ะโดนแบนนะครับ เพราะผมไปซ้ำศพคนนะครับ คือผมก็ไปซ้ำศพโปนั่นแหละ แต่เขามาแบนผมครับ ผมแบนเขาแล้วเขามาแบนผม แล้วคือแบบก็โดนแบนทั้งคู่นะครับ ผมก็เลยซื้อรหัสใหม่ราคาห้าสิบบาท น้องเขาดีจริงนะครับทุกคน คือแค่ห้าสิบบาทนะครับ ได้หมัดเพลงมานะครับ ดูทุกคน ดูดิ เนี่ย
Chegou a hora, solta o som.
มีสองท่านะครับ ก็ถือว่ายังคุ้มนะ ครับ
Chegou a hora, solta o som.
เรามาดูชุดในนี้นะครับ คือน้องเขาเป็นสายเติมนะครับ แล้วน้องเขาเพิ่งโดนโกงนะครับ เขาโดนโกงสุดๆ แต่ว่าผมไม่สามารถบอกชื่อได้นะครับ ว่าน้องผมชื่ออะไรหรือคนโกงชื่ออะไรนะครับ นี่นะครับ หมวกนะครับ นี่เป็นหมวกของมีหูนะครับ นี่เป็นหมวก บี ที เอส ที่เขาฮิตกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ หมวกขั้นแน่เลย หมวกอีนอม ผมว่าผมชอบใส่หมวกนี้นะ แต่ผมลองใส่หมวกอื่น เพราะว่าหมวกนี้สวยสุดนะ แล้วก็หน้ากาก บี ที เอส นะทุกคน หน้ากากนี้แล้วก็มี อันนี้วีนอมสองอันเลยนะ นี่นะ นี่ก็มีแว่นแต่ตัวนี้ผมขี้เกียจโหลด ผมเอาหน้ากากนี้ดีกว่า ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมผมเสียงเบาเบา คือ <coughs> ผมเป็นไข้ครับ ชุดนะครับ อืม สวยเกือบทุกอันนะครับทุกคน แต่บางบางบางอันก็เป็นแบบพระเลย นี่ก็ชุดมันเลยนะครับเนี่ยนะ จะมีชุดเซตเลย อันนี้ยังมีไม่ครบนะครับ อันยากุซ่าน่าจะมีครบ นี่ชุดนักบอลเนาะ ชุดนักบอล อันนี้ชุด Free Fire Max เนาะ น้องเขาน่าจะเล่น Free Fire Max นั่นแหละ ส่วนนี้ชุดผมชอบเลย ผมใส่ชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้ก็มีครบเซตเลยนะครับ บี ที เอส ครบเซตครับ แต่ผมไม่ได้อัปโหลดแค่เดี๋ยว อันนี้ครบนะครับ นี่ก็ครบเนาะ นี่ก็ครบ ค่ะ เอ้ย อันนี้ไม่ครบขาดรองเท้านะ อืม โอเค มาดูหน้า นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรนะ ผมไม่รู้จัก กางเกงผมจะใช้เป็นกางเกงของหู หูแมว หรือหูสุนัขจิ้งจอกไม่แน่ใจ แต่ผมจะใช้เป็นกางเกงนี้ อันนี้เป็นกางเกง บี ที เอส ก็ดูผอมๆดีนะ แต่ผมใช้กางเกงนี้ดีกว่า นี่นะ กางเกงยากุซ่าไม่ได้อัพโหลดนี่ไม่แน่ใจว่ากางเกงอะไร อันนี้กางเกงฟรีแน่เลย อันนี้ไม่มีชุด ครบเซตอยู่แล้ว อันนี้ครบเซตไหมไม่ครบนะครับ เพื่อนโทรมาผมขอปฏิเสธไปก่อน นี่นะครับ รองเท้าแตะก็มีเหมือนกันนะครับ คือน้องเขาเติมให้นะครับ น้องเขาใจดีมาก นี่นะครับ อันนี้เป็นรองเท้า บี ที เอส เนาะ แต่ผมชอบรองเท้าแตะ มาดูในส่วนของกระเป๋านะครับ มีกระเป๋าแมคลาเรนที่ผมไม่ได้อัพ กระเป๋านี้แล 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 กระเป๋ากระต่าย กระเป๋าวีนอม กระเป๋ารูปทรงคล้ายกีตาร์ กับกระเป๋าทั่วไปนะครับ แต่นี่มันล็อกของอะไร มาดูส่วนกล่องครับ คือกล่องไม่ได้อัพ ผมขออนุญาตอัพก่อนนะครับ เออ อันนี้ก็ไม่ได้อัพเนาะ มาดูเจ็ตสกี เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ สเก็ตบอร์ดแบบไม่มีรองนะครับ นี่นะ สวยมากเลยนะครับ แต่ผมใช้ บี ที เอส ดีกว่า ส่วนท่าก็ปกติ มาดูในส่วนของ skin รถ แมคลาเรนนะ กับ skin เออ ช่วงโจรปะ น่าจะใช่ แต่แมคลาเรนผมว่าน่าจะ bug นะครับ ที่จริงมันมีแสงอยู่ตรงข้างหลังเนาะ ตอน bug อันนี้มอเตอร์ไซค์วีนอมผมยังไม่สามารถอัพได้นะครับ พอดีเดี๋ยวคลิปยาว นี่ก็กระบะ กับเนี่ยนะนะ รถจี๊ปเนาะ นี่ก็เป็นปกตินะ ส่วนเพลงก็มีแรมเพจกับ เอ่อ ถ้วยรางวัลนะ มาดูในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็จะมีเศษลูกแก้ว บัตรเปลี่ยนชื่อ บัตรรถ บัตรรถ เออ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าตาดาวปะ ไม่แน่ใจ ก็บัตรแลกเปลี่ยน ก็โกเลอแล้วก็ บัตรตัวละครปะ ไม่ใช่ แล้วก็มีบัตรเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ผมนะครับ มาดูในส่วนตัวละครนะครับ
É hora do show.
ก่อนก่อนแรกอล็อกนะครับ อันที่สองเคล ลี่ตัว
I love feeling the wind in my hair.
ตัวที่สองเลย มาดูในส่วนของตัวผู้หญิงมาครับ ก็มีหูกระต่าย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมมาไม่ทัน แต่พวกนี้คือผมไม่แน่ใจเลย แต่ตัวนี้น่าจะเป็นเลื่อนขั้นนะ ไม่ใช่นะ ส่วนนี้ก็ ชุดคู่ป่ะ น่าจะใช่ ผมใช้เป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ มันสวยดี ส่วนวีนอมผมไม่ใช้นะ ไม่ ไม่สามารถใช้ได้ ผมขี้เกียจเปลี่ยน มาดูในหน้านะครับ ก็จะมีแค่หน้าเดียวก็จะเป็นตอนโจรปะ ใช่แหละ แล้วมาดูมาดูในส่วนของชุดนะครับ ชุดกีฬานะ ชุดกระต่าย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่น่าจะโจร โจรที่โมโค อัพเวลปะ น่าจะใช่นะ แล้วก็มีหลายชุด ถ้าผมไม่ได้ใส่ดูผมก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมรีบทำคลิปอะครับ โอ้ สิบแปดละ อันนี้ก็กางเกงกระต่าย ฮัลโหล อันนี้ไม่ได้อัพนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ รองเท้านะ Who wants to go for a run? เคลลี่ โม
We all deserve.
กาฟอร์ด อันนี้จำชื่อไม่ได้ นี่น่าจะมิชาปะ นิกิตาปะ ที่วา
Music is the soul of time to slice and dice.
ฮายา โตะ พาโลมา อันนี้ไพมิดกับ ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ผมจำไม่ได้
Agora o bicho vai pegar.
แต่ผมจะใช้แต่ตัวผู้ชายนะครับ คือน้องเขาให้รหัสมาดีมากเลยนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ส่วนกระเป๋านี่ก็มาตลอดเวลาเลย ไม่รู้ผมไปกดตอนไหน ก็
Chegou a hora, solta o som.
มาดูในส่วนปืนกันนะครับ ตอนนี้ก็จะยาวหน่อยเนาะ ผมก็ต้องขอกราบอภัย ขออภัยด้วยนะครับ เอ็ม โฟร์ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ เค ผมยังไม่ได้อัปโหลด เอ็ม หนึ่งสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย สกา เอ็ก เอ็ม แปด นะ อันนี้ เอ ยู จี ใช่ปะ เอส เค เอส มีหนึ่ง เอ็ม สองสี่เก้า มีหนึ่ง แล้วก็โค้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เป็นสกินเลย เอส เอ็ม จี ก็มีหนึ่ง ส่วนอันนี้ได้มาห้าวันนะ ห้าวันเท่านั้น มาดูในส่วนของปืนลูกซองกันบ้าง อันนี้ก็มีสองอันแต่ผมไม่ได้อัพหรอก แต่ก่อนเข้าไปอัพ มาดูในส่วนของลูกซองนี้ก็มีหนึ่งอันกันนะ มาดูในส่วนของนี่นะครับกระทะก็ไม่มีรายชื่อบอกนะครับ ส่วนตัวนี้มีรายชื่อบอกนะครับ นี่ก็ขนมปังกับอะไรไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ทัน มาดูในส่วนของหมัดนะครับ หมัดเพลงนะครับ มันเป็นหมัดเพลง เสียงก็เหมือนเพลง ระเบิดนะครับ ผมว่าผมอัพดีกว่า โอ้โห หมัดเพลงได้ไม่หยุดเลย โอ้โห บักละ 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 นี่เดี๋ยวไม่มีนะครับ หน้าปกนะครับ นี่นะ